بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته รายการวันละญุซวันนี้เราอยู่กันในญุซที่ 24 นะครับ ตอนต้นของญุซนี้เนี่ย ก็คือซูเราะห์อัซซุมัรอยู่ในช่วงกลางๆถึงท้ายๆนะครับที่แปลว่ากลุ่ม นำเสนอในตอนต้นญุซที่ 24 ก็คือนำเสนออย่างต่อเนื่องถึงเอกภาพของอัลลอฮ์และการสำทับบรรดาผู้ตั้งภาคีที่อัลลอฮ์บอกว่าอะลัยซะฟีญะฮันนะมะมัสวัลลิลกาฟิรีนนรกญะฮันนัมไม่ได้เป็นที่ทำพำนักของผู้ปฏิเสธดอกหรือและอายะที่อัลลอฮ์ได้บอกว่าพวกเขาเนี่ยยอมรับ ในการสร้างของอัลลอฮ์แต่ไม่ยอมอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เพียงองค์เดียววะลาอินซะอัลตะฮุมมันคอละกัสสมาวาติวัลอัรฎอละยะกูลุนนัลลอฮ์หากพวกถากเจ้าเนี่ยถามพวกเขาว่าใครสร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินพวกเขาจะตอบว่าอัลลอฮ์คือผู้สร้างนะครับจากนั้นอัลลอฮ์ได้กล่าวถึง การนอนเนี่ยเท่ากับการตายเล็กและอัลลอฮ์เนี่ยจะได้ยึดวิญญาณของผู้นอนไปเหมือนกับยึดวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยเช่นเดียวกันก็แสดงว่าการนอนเป็นหลักฐาน ถึงการเสียชีวิตของมนุษย์และการฟื้นการตื่นเนี่ยก็เป็นหลักฐานในการฟื้นคืนชีพเช่นเดียวกันนะครับแล้วอัลลอฮ์ได้พูด ได้กล่าวถึงว่าพระองค์เนี่ยคือผู้ที่ตัดสินบ่าวในวันกิยามะห์ ผู้ปฏิเสธจะขอไถ่ตัวด้วยทรัพย์สิน ที่มีอยู่บนโลกนี้เนี่ยทั้งหมดเพื่อให้ตนเองได้รอดพ้นจากการลงโทษในวันกิยามะห์นะครับแล้วก็ตามด้วยอายะห์ที่ให้กำลังใจไม่ให้สิ้นหวังสำหรับผู้ที่ใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือยและกำชับให้กลับสู่หนทางของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์บอกว่ากุลยาอิบาดียัลลซีนะอัสรฟูอะลาอันฟุซิฮิมลาตักนะตูมิรเราะห์มะติลลาห์จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดโอ้ปวงบ่าวของข้าทั้งหลายที่ใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือยชีวิตคือต้นทุนแต่ใช้อย่างฟุ่มเฟือยเนี่ยว่าแม้ผู้เขาจะใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือยเนี่ยก็อย่าได้สิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์อัลลอฮ์สามารถจะอภัยโทษในความผิดบาปทั้งหมดนะครับจากนั้นอัลลอฮ์ได้พูดถึงโลกหน้าเนี่ยจะแบ่งผู้คนออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มคนที่โกหกต่ออัลลอฮ์ และกลุ่มที่สองคือยำเกรงต่ออัลลอฮ์นะครับกลุ่มผู้ยำเกรงเนี่ยคือผู้ที่จะรอดพ้นแล้วได้กุรอานในซูเราะห์อัซซุมัรยังได้กล่าวถึงบทสนทนาของนบีกับผู้ปฏิเสธศรัทธาและตอนท้ายของซูเราะห์ได้พูดถึงวันกิยามะห์สภาพของวันกิยามะห์ การเป่าสัง เริ่มต้นวันกิยามะห์เป่าสังแล้วเนี่ยมนุษย์ก็จะลุกขึ้นมาและจุดสำคัญก็คือวะอัชรกติลอารุดุบินูริร็อบบิฮาวะวุดิอัลกิตาบวะจีอะบินนบียีนวัชชุฮะดาวะกุดิยะบัยนะฮุมบิลฮักกิวะฮุมลายุซลามูนในวันกิยามะห์ แสงสว่างจะไม่มีของดวงอาทิตย์แต่จะมีด้วยกับรัศมีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และคัมภีร์จะถูกนำมาวางเอาไว้นบีและบรรดาชูฮาดะห์ต่างๆจะถูกนำมาและพวกเขาจะถูกตัดสินด้วยความเป็นธรรมโดยไม่มีใครจะถูกอธรรมแต่อย่างใดนะครับในวันกิยามะห์เนี่ยก็จะ มีสภาพสองกลุ่ม มนุษย์เนี่ยถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับนั่นคือกลุ่มที่ปฏิเสธศรัทธา จะไปสู่นรกยะฮันนัมเนี่ยซุมารอเป็นกลุ่มๆนี่คือชื่อซูเราะห์นะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่ม อิตตะกอร็อบบะฮุมบรรดาผู้ศรัทธาหรือผู้ตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอัลลอฮฺก็ได้กล่าวถึงไว้เช่นเดียวกันนะครับว่าวะซีกัลลซีนัตตะกอร็อบบะฮุมอิลันญันนะติซุมารอจะได้เข้าสวรรค์นะครับแต่ทั้งหมดแล้วเนี่ยสุดท้ายก็จะยอมรับว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนมวลการสรรเสริญเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ซูเราะห์ถัดไปในญุซที่ 24 นี้นะครับก็คือซูเราะห์กอฟิรเป็นนามของอัลลอฮ์ที่แปลว่าผู้อภัยโทษอย่างมากเริ่มต้นซูเราะห์ด้วยกับการกล่าวถึงอัลกุรอานเช่นเคยนะครับซูเราะห์ฮามีมและตามด้วยการประทานลงมาหาอัลกุรอานอัลลอฮ์เป็นผู้ที่รับการเตาบะห์ขณะเดียวกันก็เป็นผู้ลงโทษอย่างรุนแรงสำหรับผู้ที่ปฏิเสธและก็ไม่ยอมกลับตัวไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจากนั้นได้กล่าวถึงตัวอย่างของกลุ่มชนนบีนูฮ์และบรรดาอะฮซาบ บรรดากลุ่มคนต่างๆที่ปฏิเสธศรัทธาทั้งสิ้นนะครับ จากนั้น ซูเราะห์กอฟิรยังได้กล่าวถึงความเมตตาของอัลลอฮ์เนี่ยว่าอัลลอฮ์มีบรรดามาลาอิกะฮ์ ที่จะขออภัยโทษให้กับบรรดาผู้ศรัทธาอันนี้นี่ก็เป็นการเน้นว่าอัลลอฮ์เนี่ยเป็นผู้ที่อภัยจริงๆเพราะมีมาลาอิกะฮ์ของพระองค์นี่จะขออภัยให้กับผู้ศรัทธานะครับจากนั้นได้พูดถึงสภาพของวันกิยามะห์ว่าจะมีผู้ศรัทธาจะได้เข้าสวรรค์ผู้ปฏิเสธศรัทธาอัลลอฮ์จะโกรธเนื่องจากการปฏิเสธอีหม่านของพวกเขาแล้วก็อำนาจทั้งหมดในวันนั้นเนี่ยจะเป็นของอัลลอฮ์เราจะถามนะครับลิมานินมุลกุลเยามลิลลาฮิลวาฮิดิลกอฮาร์อำนาจเป็นของใคร ก็ไม่มีใครตอบในวันกิยามะห์นอกจากอัลลอฮ์ผู้เอกะผู้มีอำนาจเหนือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับจากนั้นได้กำชับให้ท่องไปบนหน้าแผ่นดินเพื่อรับบทเรียนมากมายนะครับแล้วก็ได้วกมาถึงเรื่องราวของนบีมูซานบีฮารูนที่ถูกส่งไปยังฟิรเอาฮามานกอรูนและบทบาทสำคัญของผู้ศรัทธาแห่งวงวานฟิรเอาอยู่กับฟิรเอาแต่เป็นผู้ศรัทธาต่อนบีมูซานะครับบทสนทนาดาวะอย่างยาวนะครับ ที่ผู้ศรัทธาแห่งวงวานฟิรเอาเนี่ยดาวะกลุ่มชนของตนเองด้วยกับคำพูดที่แสดงความปรารถนาดีอย่างมากแต่ฟิรเอาก็ยังคงปฏิเสธแล้วก็ท้าทายบอกฮามานให้สร้างหอคอยจะไปพบกับพระเจ้าของมูซาสุดท้ายเนี่ยผู้ศรัทธาแห่งวงวานฟิรเอาเนี่ยก็กล่าวมอบหมายต่ออัลลอฮ์โดยกล่าวว่าอุฟาวิดุอัมรีอิลัลลอฮ์อินนัลลอฮะบะซีรุมบินอิบาดฉันขอมอบหมายกิจการงานของฉันเนี่ยกับอัลลอฮ์อัลลอฮ์เป็นผู้มองเห็นปวงบ่าวของพระองค์นะครับและผู้ศรัทธาก็ได้รอดพ้นอัลลอฮ์ได้กล่าวนะฮะส่วนผู้ปฏิเสธในวันกิยามะห์จะถูกลงโทษจนต้อง ขอต่อ ยามที่เฝ้าประตูนรกเนี่ยว่าได้โปรดขออัลลอฮ์เนี่ยให้ลดโทษกับพวกเราหน่อยยามก็บอกว่า มาลาอิกะฮ์ที่เฝ้าประตูนรกก็บอกว่าจงขอสิแต่การขอของผู้ปฏิเสธเนี่ยจะไม่ส่งผลแต่อย่างใดนะครับจากนั้นได้กล่าวถึงหลักฐานการฟื้นคืนชีพ อัลลอฮ์บอกว่าละคอลกุสซามาวาติวัลอัรฎิอักบารุมินคอลกินนัสการสร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าการสร้างมนุษย์แต่มนุษย์ปฏิเสธได้ยังไงการฟื้นคืนชีพทั้งที่มีชั้นฟ้าและแผ่นดินนะครับแล้วก็พูดถึงโลกหน้าสลับกับการแสดงหลักฐานเชิงประจักษ์ในโลกนี้แล้วก็ได้กล่าวกำชับให้อดทนซึ่งสองผลลัพธ์ฟัสบิรอินนะวะดัลลอฮิฮักมันมีสองผลลัพธ์ก็คือผลลัพธ์แรก การอดทนแล้วเนี่ยอัลลอฮ์จะให้เห็นบอกกับท่านนบีนะฮะจะให้เห็นบางส่วนจากสิ่งที่เราสัญญากับพวกเขาเอาไว้หรืออัลลอฮ์จะให้ท่านนบีเสียชีวิตก่อน ซึ่งมันก็จะไม่เป็นเหตุผลที่บอกว่าพวกเขาจะชนะเพราะว่าฟะอีไลนายุรญะอูนสุดท้ายพวกเขาก็ต้องกลับไปหาอัลลอฮ์เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อัลกุรอานในซูเราะห์ซุมัรยังโทษทีนะฮะในซูเราะห์กอฟิรเนี่ยก็ยังพูดถึงความโปรดปรานของอัลลอฮ์ ในการที่จะให้มีอัลอันอามปศุสัตว์ต่างๆเนี่ยพร้อมให้ใคร่ครวญ นะถึงกลุ่มคนที่อยู่ก่อนหน้าที่เป็นผู้ที่ปฏิเสธศรัทธานะครับ ซูเราะห์ใหม่ถัดมานะครับในญุซที่ 24เนี่ยก็คือซูเราะห์ฟุสซิลัตซูเราะห์ฟุสซิลัตเนี่ย เริ่มต้นด้วยกับฮามีมเป็นซูเราะห์ฮามีมเช่นกันตามด้วยการกล่าวถึงอัลกุรอานนะครับว่ากุรอานเนี่ยฟุสซิลัตกิตาบุนฟุสซิลัตอายาตุฮุกุรอานันอารบียันลิกอมียะอ์ละมูนเป็นคัมภีร์ที่ถูกแจกแจงรายละเอียดอย่างถี่ถ้วนนะครับเป็นภาษาอาหรับกุรอานเป็นภาษาอาหรับสำหรับกลุ่มชนที่มีความรู้นะครับแล้วก็พูดถึง สภาพของผู้ที่ดื้อดึงและไม่ตอบรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งที่ท้องฟ้าและแผ่นดินเนี่ย ยิ่งใหญ่กว่ามนุษย์แต่ยังตอบรับการเรียกร้องของอัลลอฮ์นะครับจากนั้นได้ตักเตือนด้วยตัวอย่างของผู้ที่เคยดื้อดึงและปฏิเสธจะเป็นกลุ่มชนอาดซามูดนะครับส่วนผู้ที่รอดพ้นก็คือวะนัจญัยนัลลซีนะอามานูวะกานูยะตะกูนคือผู้ศรัทธาและมีคุณสมบัติสำคัญคือตักวาต่ออัลลอฮ์นั่นเองนะครับ จากนั้นได้พูดถึงสภาพในวันกิยามะห์ของบรรดาอาดาอุลลอฮ์จะถูกรวมและมือเท้าของพวกเขาร่างกายเนี่ยจะเป็นพยานมัดตัวของพวกเขาเองนะครับแล้วก็ได้กล่าวถึงอันตรายของการมีเพื่อนชั่ว แล้วก็ได้พูดถึงความประเสริฐและผลลัพธ์ของการยืนหยัดในหนทางของอัลลอฮ์ และความประเสริฐของการดะอ์วะห์วะมันอัฮซะนุกอลัมมิมมันดะอาอิลัลลอฮ์วะอามิลซอลิฮันวะกอละอินนะนีมินัลมุสลิมีนใครจะดีกว่าที่จะมีคำพูดที่ดีกว่าคนที่เชิญชวนไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วได้พูดถึงสัญญาณของอัลลอฮ์ ทั้งสัญญาณในการสร้างและสัญญาณในอัลกุรอานอย่างเช่นสัญญาณในการสร้างเราบอกว่าวะมินอายาติฮิอันนะกะตะรัลอัรฎคอชิอะตันฟะอิซาอันซัลนาอะลัยฮัลมาอะฮตัซซัตวะรบัตอินนัลลซีอะฮยาฮาละมุฮยิลเมาตาแผ่นดินเนี่ยยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ แผ่นดินที่แห้งแล้งอัลลอฮ์จะให้ฝนตกลงมาและจะให้มันฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง มันขยับเขยื้อนมันเติบโต อัลลอฮ์บอกว่าผู้ที่ให้แผ่นดินมันงอกเงยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มันตายไปแล้วเนี่ยคือผู้ที่จะให้มนุษย์เนี่ยฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งคนเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยฟื้นคืนชีพขึ้นมาอันนี้คือสัญญาณในจักรวาลอันเก่าสัญญาณในอัลกุรอานเช่นเดียวกันอัลลอฮ์บอกว่าลายะตีฮิลบาติลุมินบัยนิยะดัยฮิวะลามินคอลฟิตันซีลุนมินฮะกีมินฮะมีด กุรอานเนี่ยไม่มีสิ่งที่ไร้สาระใน สิ่งที่นำมาเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับล้วนแล้วแต่ตันซีลุนถูกประทานลงมาจากผู้มีปรีชาญาณผู้ได้รับการสรรเสริญนั่นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นนะครับ จบซูเราะห์ฟุศซิลัตและญุซที่ 24 ด้วยการบอกให้ใคร่ครวญ นะด้วยการให้ใคร่ครวญในขอบฟ้าและในตัวของเราเองโดยอัลลอฮฺสัญญาว่าซะนูรีฮิมอายาตินาฟิลอาฟากิวะฟีอันฟุซิฮิมฮัตตายะตะบัยยะนะละฮุมอันนะฮุลฮัก แน่นอนเราจะให้พวกเขาเนี่ยทยอยได้เห็นจากฟากฟ้าอันไกลโพ้นและในตัวของพวกเขาเอง จนกระทั่งประจักษ์ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นพระเจ้าที่แท้จริงนะครับและนี่คือเนื้อหาทั้งหมดในญุซที่ 24 อินชาอัลลอฮ์ในครั้งต่อไปญุซที่ 15 น่าสนใจทีเดียวครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์